การปรับสมดุลนะเสริมมงคลนะฮะ โดยพระเครื่องเนี่ยนะฮะจากการใช้รูปทรงเนี่ยนะฮะทำได้สองวิธีนะเบื้องต้นนะในวิธีที่หนึ่งคือเสริมพลังในเรื่องที่ต้องการแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะนี่คือใช้เลยนะก็ใช้เรื่องรูปทรงมาเลยอันที่สองคือปรับสมดุลเสริมมงคลนะผ่านการวิเคราะห์เบญจธาตุนะฮะห้าธาตุนะในตำราดวงจีนนะฮะเดี๋ยวจะพูดถึงวิธีที่หนึ่งนะฮะก่อน วิธีที่หนึ่งเนี่ยนะครับท่านก็ต้องรู้ก่อนนะว่าอยากจะเสริมในเรื่องอะไรฮะเช่นความมั่นคงร่ำรวยแข็งแรงความเป็นมืออาชีพความดุดัน นะหรือเรื่องอะไรล่ะนะถึงจะไปเลือกรูปทรงได้ถูกต้องเสริมในเรื่องตามนั้น เช่นนะครับถ้าท่านต้องการเสริมในเรื่องอำนาจเดชความดุดันและข่มฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้หาพระที่มีลักษณะเป็นแบบหยักเป็นฟันปลา นะครับรูปทรงอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเพิ่มในเรื่องของความดุดันได้นะครับ แต่ถ้าท่านต้องการเสริมในเรื่องความหนักแน่นความมั่นคงความสามัคคีเนี่ยนะให้หาพระที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจะผืนผ้าหรือจัตุรัสนะได้หมดนะฮะเช่นพระสมเด็จนะฮะหรือว่าพระแนวนอนที่เป็นปางสายญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการเสริมนะฮะความเจริญก้าวหน้านะฮะความยิ่งใหญ่ความขยันหมั่นเพียรเพิ่มกำลังวังชากำลังชีวิตล้างอาถรรพ์พวกนี้ ต้องใช้รูปทรงสามเหลี่ยมนะครับเพราะสามเหลี่ยมเนี่ย จะเป็นธาตุไฟนะแทนการกำจัดสิ่งชั่วร้ายนะฮะและก็มุ่งมั่นพัฒนาเจริญก้าวหน้านะฮะเติบโตยิ่งขึ้นไปนะฮะ ส่วนท่านที่เน้นเสริมในเรื่องความรักความสัมพันธ์มิตรภาพเสน่ห์เมตตาพวกนี้ให้ใช้รูปทรงวงกลมหรือวงรีนะฮะเพราะจะแทนธาตุน้ำนะครับก็จะได้ความนุ่มนวลนะฮะมหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ เรามาดูสรุปนะฮะถ้าต้องการเสริมในเรื่องความดุดันเนี่ยนะฮะคมศัตรูทรงหยักแบบฟันปลา นะถ้าความมั่นคงสมดุลสามัคคีให้ใช้สี่เหลี่ยม เสริมมิตรภาพความรักความสมบูรณ์ใช้วงกลมนะถ้าเกิดเสริมอำนาจวาสนาบารมีแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยเนี่ยก็ใช้ทรงแบบผสมนะครับ